สวัสดีจ้าเที่ยวทำไมไทยแลนด์กันไหมต้นเนาะ วันนี้ก็พามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์นะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับ 2567 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับผม สำหรับบรรยากาศเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับในปี 2567 นี้นะครับ งานเกษตรแฟร์เนี่ยก็จะจัดอยู่ระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้เองครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเป็นแฟนคลับประจำเนี่ยก็มาแวะกันตามช่วงเวลาที่ผมได้แจ้งไปเบื้องต้นได้เลยเนาะ เริ่มต้นจากโซนแรกก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เดินออกจากประตูงามวงวาน1ครับผม โดยที่ โซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับมาให้ชมกันเกี่ยวกับเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้สำหรับการเกษตรครับผม ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มาตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวขวา จากตรงคณะเศรษฐศาสตร์นะครับเพื่อเดินเข้าไป ในถนนด้านข้างนะครับอันนี้เราก็จะวน แปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็เก็บบรรยากาศได้เหมือนกันนะครับไปชมกันเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีจังหวะผ่อนเร็วผ่อนช้าสลับกันไปนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่เวียนหัวง่ายนะครับแต่ว่าถ้าท่านค่อยๆดูเพื่อเก็บบรรยากาศเนี่ยก็อยากให้ลองดูกันนะ ไปกันเลยจ้า เดินมาสักพักก็ไม่ได้นานนักนะครับก็จะมาโซนของอาหารนะครับเป็นฟู้ดคอร์ท ก็มีอาหารให้เลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวยำ ผัดไทยหอยทอดอย่างนี้นะครับ ก็มีตามประสาของ คล้ายๆงานวัดนะครับ ก็สามารถมารับประทานกันได้นะครับด้วยราคาที่ ไม่ได้ดุเดือดนะครับราคากำลังน่ารักเชียว อยากให้ลองแวะชิมกันนะ ตรงนี้เป็นโซนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับซึ่งเป็นถิ่นเก่าของผมเอง ก็เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายๆจุดนะครับให้ดูจากภาควิชาต่างๆนะครับ ซึ่งจัดบริเวณหน้าตึกอาคารของชูชาติกัมพูครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดมากก็เปิดเครื่องวาร์ปกันต่อเลยแล้วกันครับ พอจบจากการเดินชมคณะวิศวกรรมศาสตร์มานะครับ เราก็ออกมาสู่ถนนหลักนะครับ ผ่านตรงส่วนของศูนย์เรียนรวม1หรือสร1นั่นเองนะครับ ก็เปิดเครื่องวาร์ปกันต่อเลยแล้วกันนะ ไปกันจ้า แน่นอนละครับ เดินงานเกษตรแฟร์ไม่เท่าไหร่ไม่กี่เมตรเนี่ย ก็จะเจออาหารอยู่ระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของทอดนะครับ เป็นกล้วยปิ้งนะครับ เป็นไส้กรอกทอดก็ซะเยอะนะครับผม น่าจะอยู่แถวๆบริเวณของคณะสังคมศาสตร์ครับ ก็แวะมาดูได้ครับผม พอเราเดินมาสุดคลองตรงคณะสังคมเนี่ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่ถนนอีกเส้นหนึ่ง บรรยากาศเป็นยังไงก็ไปดูกันต่อเลยเนาะ ซ้ายมือเลยจ้า ระหว่างทางก็พบกับแหล่งโปรตีนนะครับ เราก็เลยซื้อกลับมารับประทานกันสักหน่อยนะครับ ของอร่อยๆราคาไม่แรงครับผม
อันนี้เป็น
อ่า
อร่อย
กลายเป็นอาจารย์เฉยเลย จริงตอนสมัยเรียนก็
เข้ามาต่อนี่ก็เป็นโซนของสถานทูตนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าของแต่ละประเทศนะครับ เอามาขายกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณหน้าคณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็โรงเรียนสาธิตเกษตรครับ โดยที่มีอาหารมากมายนะครับ หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่เหมือนว่าเป็นโอท็อปของแต่ละประเทศเนี่ยมาวางขายให้ท่านชมกันนะครับผม ก็สนใจมาจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับ สำหรับตรงนี้เป็นส่วนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ มีขาย เครื่องดื่มโกโก้ก็น่าสนใจครับ ทางเราก็เลยจัดกันมา1แก้วครับผม
หยกแท้ จากปากีสถานสวยมากเลยอะ
สวยนะ
อันนี้ก็เป็นโซนปรับอากาศอีกส่วนนะครับ ก็จะเสนอเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรนะครับ เราเปิดเครื่องวาร์ปเดินต่อแล้วกันนะ สำหรับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนร้านอาหารของน้องๆนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโรบินฮูดนะครับ ก็คือวัวทั้งตัว นำมาทำเป็นอาหารให้กับเพื่อนๆได้ทานกันครับ และแน่นอนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะขามนะครับ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือสิ่งที่ทำให้การที่เราเรียกเราว่าเทศกาลมะขามแห่งชาติเนี่ยเป็นตามนั้นจริงๆล่ะครับ แล้วก็มีหอมกระเทียมนะครับ จากศรีสะเกษบ้านผมเองนะครับ มาขาย กันแซมสลับไปมากันเยอะนะครับสำหรับงานในครั้งนี้ครับ ก็ไปชมบรรยากาศกันต่อเนาะ เดินมาจนถึงแยกตรงแถวๆสำนักงานกีฬานะครับ ก็จะมี โซนอาหารที่ใหญ่ๆ แล้วก็ของกินนะครับ ตรงนี้ มีมากมายให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งของคาวของหวานของโอท็อปนะครับ อย่าลืมแวะมาทานกันนะ แล้วเราก็เจอป้ายนะครับ All you can eat นะครับ โชว์อยู่ ของกินก็ละลานตาเลยนะครับผมลองมาชมกันนะ แล้วก็มาเป็นส่วนของโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ มี หลักๆก็จะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับ มาขาย นอกจากนั้นก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปนะครับ ที่มี ไม่ว่าจะเป็นพวกกระต่ายนะครับ sugar glider หรือว่าสัตว์ประเภทอื่นๆ ก็ ลองมาชมกันดูครับ ว่าแป๊บเดียวเราก็มาโผล่โซนของต้นไม้นะครับ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นไม้ประดับหรือว่าไม้ต้นไม่สูงมากนะครับ นั่นก็คือกล้าไม้นั่นเองครับ ที่มีไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ ให้เราไปปลูกนะครับ ก็ลองมาดูกันครับ
ดอกไม้หอม
สำหรับในงานปีนี้นะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่ามีไปรษณีย์ด้วยนะครับ แล้วก็มีเคอรี่หรือบริษัท ขนส่งต่างๆ ซึ่งผมว่ามันดีมากเลยนะ ช่วยในการที่เรามาช้อปปิ้งในงาน แล้วก็ไม่สามารถเอากลับไปไหวเนี่ย เราก็สามารถฝากพี่ๆขนส่งไปรษณีย์อย่างนี้ส่งไปให้ถึงที่ได้เลยจ้า เริ่มเข้าเขตของโซนน้องๆนิสิตแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆนิสิตจาก หลากหลายคณะหรือหลากหลายชมรมหรือหลากหลายกลุ่มครับ ออกมา ทำ ส่วนใหญ่ผมว่าเป็นอาหารเนาะเอามาขายให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาในงานนะครับ ได้จับจ่ายซื้อสอยกัน บรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็วาร์ปไปดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะไปกันเลยจ้า สุดท้ายก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายที่เราจะเดินแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะวนกลับมาถึงประตูหนึ่งแล้วครับ ก็มาดูบรรยากาศกันนะครับ ซึ่งเป็น พวกจากกรมการเกษตรเหมือนเดิมนะครับ แบบที่เรา ดูกันตอนต้นคลิปนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปของเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้น รอบนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะมีลายตาบ้างนิดหน่อยนะ เพราะว่ามีจังหวะผ่อนสลับเบาไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็เอาจังหวะเบามาใส่ละครับ เพื่อนๆที่ชมเนี่ยจะได้ไม่ลายตาจนเกินไปเนาะ สำหรับเกษตรแฟร์ในปีนี้ก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ รอบหน้านายต้นจะพาไปเที่ยวไหนไปทำอะไรยังไงนั้น ก็เดี๋ยวค่อยชมกันสำหรับวันนี้นะครับนายต้นก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า